สวัสดีครับ พาลูกสาวมาเดินดูรถเล่น ไปพาไปเบิ่งกบหน่อยเขาทิพย์ ไอ้แล้วนี่เราเบิ่งกบอยู่นี่ เออ เบิ่งกบเว้าด้วย มีกบหลายอยู่บ่
ตอนนั้นมันนอนอยู่
ตัวใด
ตอนนั้นมันนอนอยู่น่ะ มันทันได้ตื่นตอนนี้ มันนอนอยู่
ไหน
หน้ามัน
ไหน
นี่ตัวนี้เดี๋ยวที่เพจเบิ่ง
ลองปลูกมันด้วย
ตัวนี้ ตัวนี้
ลองปลูกมันด้วย
นี่ตัวนี้ว่าที่บ่เห็นมันเลย มันจะใส่
นี่ล่ะปลูกมันเอาไม้แง่เขาด้วยเอาไม้
มันเด้มันนอนมันเด้เห็นบ่น่ะ
เอาไม้แง่เขาด้วย
มันเด้
เอาไปเอาไม้มาเคลียร์ด้วยไม้มาเคลียร์ต้นเบิ่งกบด้วยเร็วเอาไม้มาเคลียร์เบิ่งเร็วเดี๋ยวไปอยู่นี่
ไหนดูหน่อยโอ๊ยบ่ถึง
มาถึงเลยเอาไม้นี่นะไม้ตัวนี้ไม้ตัวนี้
มันต้องหักเด้
ตัวยังก็หัก
แต่รอมันให้มันกินบ่
นี่
แล้วก็พริบตาย
อ๋อมันบ่ขึ้นมาเลยมีแต่กบ
ได้เทียบเอาพักมาให้มันกิน
ไปเอาเบิ่งด้วยไหน
ตัวนั้นตัวนี้
ตัวใด
โอ้ยมันมองตาแล้วแม่
อ่า
มันมองตาแล้วอ่ะ
ไปย่างย่างเด่นด้วยย่างเบิ่งรถด้วย
มันท่านได้กินอาหารเด้
เอาสิเกียร์มันดีบ่ล่ะสัน
ให้ อาหารเรียบร้อยก่อน
ได้อาหารน่ะ
คือสอบ
ฮะย่างเดี๋ยวสิพาเบิ่งอีหยังเขาทิพย์ไปย่างแนะนำเบิ่งด้วยมีอีหยังมีอีหยังให้เบิ่งด้วยเบิ่งย่างพุ่นย่างไปเรียนพุ่นเร็วย่างไป อ่ะย่างขึ้น เขาทิพย์ขับได้อยู่บ่รถไถ
หัดมาแล้ว
ฮะ
หัดมาแล้ว
หัดมาแล้ว ขับเป็นอยู่บ่บัดนี้
เป็น
คือตื่นแต่เช้าแต่มื้อนี้
สาตื่นเร็วเนาะ
ย่างไปแล้วพุ่นน่ะย่างไปย่าง เดินพาเพิ่นเบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนี้เด้อ
พอชื่อบ่เกตป้านนี่ฮอกแต่ฮอก
มึงได
คือบ่เกตออกเนี่ยฮอกแต่ฮอก นี่ป้าเนี่ย
อ่า
ฮอกฮอกหลายฮอกหลายจังฉันไม่โง่
บ่ อ่า เบิ่งมื้อละนิดมื้อละหน่อย พอ เขาทิพย์ลาท่านผู้ชมด้วย เขาทิพย์ ลา กราบสวัสดี
ลาม่วนม่วนขนมปังเกี่ยวกัน
ลาดูลาท่านผู้ชมดู กราบสวัสดีเด้อ ยกมือขึ้นยกมือขึ้นเด้อ หวัดดีหวัดดีหวัดดีก่อน หวัดดีกล้องเนาะ
บ่เอา
โอ้คือบ่เอา
พ่อเก็บป้านั่นออกดู
เอาละพอแล้วนะครับ โอ้ชมวันละนิดวันละหน่อยพอกับลูกสาวเดินเล่นรอบบ้าน ครับ หลังจากมาจากกรุงเทพ ได้มาเดินเล่นกับลูกสาวตอนเช้าครับ
ขนม
คลิปหน้าเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ครับ สวัสดีครับชาว YouTube